กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel นะครับ ในรอบนี้ผมก็นำตัว Servant มาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ โดยตัว Servant ตัวนี้เป็นตัว Servant ฟรีนะครับ Servant ตัวนี้ก็คือ David นั่นเอง David เนี่ยเป็นตัว Servant class Archer นะครับ ระดับความหายากก็อยู่ที่ 3 ดาว ตัว Servant ตัวนี้เป็นตัว Servant ที่ใช้งานค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่ามี skill support ทีมด้วย แล้วก็มี skill ช่วยเหลือหลาย ๆ อย่าง มาถึง skill กันบ้างนะครับ skill แรก skill นี้เป็น skill heal ตัวเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเพิ่มพลังป้องกันด้วย การเพิ่มพลังป้องกันเนี่ยเพิ่มให้ค่อนข้างสูง แต่ว่ามันอยู่1 turn นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็คือใช้ช่วงที่เราโดนโจมตีหนักๆ มาถึง skill ที่ 2 skill นี้มันจะล้าง Mental Debuff นะครับ ตัวอย่าง Mental Debuff ก็แค่พวก stun พวก charm อะไรพวกนั้นนะครับ อันนี้มันเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะมันให้ทั้งปาร์ตี้ นอกจากนั้นมันก็ยังมีผลในการทำให้ทั้งทีมได้รับหลบหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งไม่มี turn กำหนด ถ้าถูกใช้เมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นนะครับ แล้วก็มีการฮิวเลือดให้ด้วยนะครับ โดยการฮิวเลือดเนี่ยมันให้ค่อนข้างน้อยนะครับ มาถึงตัว skill สุดท้ายนะครับ skill Charisma Charisma เนี่ยเป็น skill พื้นฐานสำหรับการ support เรื่องการโจมตีนะครับ Charisma นี้มันไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีตรงๆเลย มาถึง skill ประจำตัวกันบ้างนะครับ skill ประจำตัวจะมีอยู่ 2 skill skill แรกก็คือ Magic Resistance Rank A แล้วก็ skill ที่ 2 Independent Action Rank A นะครับ Magic Resistance Rank A จะเพิ่มการต้านทาน debuff นะครับ ส่วนตัว Independent Action จะเพิ่ม Damage Critical ซึ่งการเพิ่ม Damage Critical ก็เพิ่มให้พอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Servant ตัวนี้ไม่ใช่ Servant สาย Critical อยู่แล้ว มาถึงตัวโฮกุกันบ้างนะครับ โฮกุของตัว David จะเป็นโฮกุที่โจมตีศัตรูโดนอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นถ้าศัตรูเป็นยักษ์ก็จะโจมตีแรงขึ้นนะครับ และที่สำคัญตัวโฮกุนี้เมื่อโจมตีศัตรู ตัวที่ถูกโจมตีก็จะติด ใบ skill นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดี ซึ่งเวลาเราเจอพวกศัตรูประเภทที่มี skill แรงๆเนี่ย ตัว skill โฮกุนี้มันจะทำให้ศัตรูตัวนั้นมันใช้ skill ไม่ได้นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกัน เวลาที่ศัตรูมัน การโจมตีมันหนักอะแต่ว่าตัว skill มันงั้นๆ ตัวโฮกุนี้บางทีมันอาจจะเป็น ดาบสองคมก็ได้ ถัดมามาดูหน้าการ์ดกันนะครับ หน้าการ์ดก็จะเป็น Quick 1 Art 3 แล้วก็ Buster 1 นะครับ ตัว Art Card เยอะเลยนะครับ ก็คือ 3 ใบ แต่ว่าตัวสแวนตัวนี้มันเป็นสาย Buster นะครับ เพราะเราจะเน้นที่การโจมตีด้วย Buster เอาละมาดูถึงตัว CE ที่ใช้ร่วมกับตัวสแวนตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวสแวนตัวนี้เป็นตัวที่เน้นโฮกุเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นให้เน้นไปที่โฮกุได้เลย ไปที่แรงที่สุดก็คือจอกดำนั่นเอง แต่ก็มีใบอื่นที่ใช้ทดแทนกันได้นะครับ เช่น Hero Ellie หรือจะเป็นตัวถ้าเกิดเราต้องการเกรดให้สักหน่อยก็ตัว Ariel Dice ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หรือแม้กระทั่งตัว Halloween Princess ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ตัวจอกดำนะครับ เพราะยังไงซะตัว David ก็มี skill heal อยู่แล้ว ส่วน support เนี่ยเลือกได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น support แบบมาตรฐานอย่างตัวเวเวอร์ เมอร์ลิน หรือว่าตัว Artillery Caster ถ้าเป็น Artillery Caster ตัว skill ที่เพิ่ม Art Card เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มให้โฮกุนะครับ เพราะฉะนั้นโยนให้ใครก็ได้เลย แต่กรณีที่เราใช้ Artillery Caster มันจะช่วยเรื่องการได้เกจจากการโจมตีด้วย Art Card นี่แหละ ส่วน support อื่นๆ จริงๆแล้วมันก็มีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช็คสเปียร์ เช็คสเปียร์ก็ได้ เฉินกงก็ได้ คือที่เป็นสายคลาสที่ใช้ Buster เนี่ย มันมีเยอะนะครับ จะเลือกอะไรก็ได้ ส่วนชุด อันนี้ผมเลือกชุดไหนก็ได้นะครับ ไม่ค่อยจำกัดเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นชุดไหน ขอแค่มันบวก Buster หรือ damage โฮกุ แล้วก็พลังโจมตีมันใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ผมจะใช้ชุดUniversally Bronze แล้วกันนะครับ เอาชุดนี้แหละ แล้วก็ลองใช้เลยนะครับ
一気呵成に畳みかける。
เดี๋ยวเราจะใช้ตัว skill ก่อนเลยนะครับ
さて、カウンティングオーバー。
อันนี้ผมจะกด
こういうのはどうだ？
ไปให้เยอะที่สุดเลยเนาะ
つまんない連中だな。他にやることないの？
ก็
じゃあ、こういうのはどうだ？
เพิ่ม นิดหน่อย แล้วก็
いけるかな？
ปิดเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ skill นี้ดูนะครับ มันก็จะให้หลบแล้วก็ฮิวเลือดเล็กน้อย อันนี้มันเป็นข้อดีที่ค่อนข้างผมว่ามันค่อนข้างดีนะ
ご要望とは、おや、行くかい？
気楽に気楽に。
และ cooldown มันก็ไม่นานด้วย
切り込む。どうだい？
เอาไว้ใช้แก้ขัดตอนที่ศัตรูมีโฮกุหมู่แค่ตัวเดียวก็ดีนะครับ ตัว skill นี้ เห็นไหมเมื่อถูกโจมตีปุ๊บ มันก็จะใช้ปั๊บนะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกโจมตี
おや、行くかい？
มันก็ยังคงอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละ
ハッピーエンドの、おや、行くかい？
そうだね。
そこは壁もなく城もなく国すらない始まりの空。
ข้อดีของคลาสนี้ก็คือมัน
魂のありかを見せようか。
เป็นคลาสที่ดูดดาวดีนะครับมันทำให้
ガーデン・オブ・アバロン。
โอกาสที่เราจะโจมตี critical เนี่ย
切り込む。
ค่อนข้างบ่อย และการโจมตี critical ด้วย art card เนี่ยมันจะทำให้เราได้เกรดพอสมควรเลย
おっと。
ฮะ ก็มาดูการเก็บเกรดกันบ้างเนาะ
気楽に。
オーケー。
เห็นไหมเห็นใช่ไหมครับว่ามันไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับ มันกลางๆเนี่ยแหละ แต่ข้อดีของมันก็คือตัวเนี้ยมันมี art card เยอะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำลายหน้าการ์ดของพวก
おや、行くかい？
ที่มันเป็นสาย caster เนาะ ซึ่ง caster support ส่วนใหญ่มันจะมี art card 3ใบ
ご要望とあらば。
ああ。
ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ไม่อยากทำลายหน้าการ์ด
おや、行くかい？切り込む。
罠だ。
ของตัว
切り込む。
caster นะครับ เดี๋ยวเรามาลองปาดูนะครับ
おっと。
ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัว เรื่องตัว โฮกุเนี้ย
うん。
overcharge ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรุนแรงในการปายักษ์นะครับ การปายักษ์เนี่ยมัน
気楽に気楽に。
อัปเกรดแล้วมันก็เท่าไม่ว่าจะอัปเกรดเท่าไหร่ หรือว่าเราจะอัพมาเลเวลตัวโฮกุสูงแค่ไหนมันก็เท่ากันนะครับ
君には改心する権利がある。
ก็คือมันจะให้เพิ่มขึ้น
では仕方ない。
200% อยู่แล้วล่ะ
ハメシュアバニム。
มาดูนะครับ ปาเพียวๆนะครับ 340,000
さて、
ซึ่งมันก็ค่อนข้างรุนแรงเลย
これはどうかな。
ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าตัวสแวตตัวนี้มันค่อนข้างเก็บเกรดดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะรอให้ ตัว ทุกอย่าง skill ทุกอย่างมันพร้อมเนาะ แล้วก็จะปาทีเดียวเลย
楽園の端にようこそ。星の宇宙に物見のウテナ、楽園の端から君に聞かせよう。罪なき者のみ通るがいい。ガーデン・オブ・アバロン。
よし。罠だ。
それ。おっと。
ฮะ อันนี้ผมจะปาเต็มที่เลยนะครับ
いけるかな。
เพิ่มพลังโจมตีเข้าไป
つまんない連中だな。他にやることないの？
リラックスリラックス。
ต่อด้วยเพิ่ม Buster ครับ
君に全チップをかけよう。頼むぞ。
แล้วก็ ดาวสักหน่อยเนาะ เพิ่ม Buster อีกนิด โอเค ผมจะปาตัวหลักเลยนะครับ
うん、今日そうだね。
ฮะ เรามาดู damage กันนะครับ
忠告も警告もしたんだけどね。改める機会だよ。
ハメシュアバニム。
Damage ขึ้นมาแล้ว 1,100,000 นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
休むかい？いい判断だ。
อันนี้เราจะเห็นว่าอัตราการเก็บเกจของเราก็ไม่ได้น้อยนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่านั้นเอง มันไม่ได้พุ่งเหมือนตัวบางตัวที่ ตีทีสองทีก็ขึ้นนะครับ แต่มันก็อยู่ในข่ายที่ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เพราะว่าหน้าการ์ดมันมี art card ถึง3ใบเนี่ย โอเค
こういうのはどうだ？
เกจขาดอีกนิดเดียว
つまんない連中だな。
ตัว
他にやることないの？
นี้ไม่มีเนาะ เราใช้โจมตีไปธรรมดาไปก็แล้วกันนะครับ
よし、すべては僕の思うままってね。これぞ大軍師の究極陣地。
ご要望とあらば。そうだね。
เนี่ยเห็น ก็คงเห็นแล้วนะครับว่าโอ้การเก็บเกจเนี่ยมันไม่ได้นาน มันก็ใช้เวลาประมาณ turn 2 turn ปาทีเนี่ยก็ผมว่ามันค่อนข้างเร็วนะ ถึงแม้ว่ามันจะตัว
最上に近い勝利だけど、
loop ไม่ได้เหมือนตัวโรบินแต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี
戦う前に勝つくらい。
ทางด้านตัว skill support นี่แหละ ที่เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีกว่า เอาละสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการพูดถึงตัวดาวิดไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามตัวคลิปใหม่ๆที่จะอัพมาในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบการพูดถึงตัวสแวนตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ